อยากรู้ว่าเธอยังไม่ไป Nobody know สวัสดีครับทุกคน เออ ไลฟ์ ไอ จี คือไอเราก็คิดถึงไง เราก็อยากคุยกับแฟนคลับด้วย แต่ว่าด้วยความที่เมื่อกี้อะผมก็เกรงใจพี่มิวด้วย เพราะว่าเขาก็คุยกันเรื่องอื่นอยู่ ผมก็แบบ เออ เรามาไลฟ์แยกกันดีกว่า ได้คุยกับแฟนคลับได้เต็มที่อะครับ เขาจะได้แบบว่าคุยคอนเทนต์ของเขาไป สวัสดีครับ เฟรมสวัสดีเพื่อน เออ สวัสดี รถไม่ได้ไลฟ์ ไอ จี นานมาก เพราะว่าด้วยความที่อาทิตย์นี้รถทำหลายๆอย่างมากเลยครับทุกคนมัน <sighs> รถนอนน้อยมากเลยครับ ใช้ยาแต้มสิวของอะไร ก็เราใช้ซื้อของเซเว่นนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันของแบรนด์อะไรเหมือนกัน ซื้อในเซเว่น ใช่ โควิดมาอีกแล้วครับทุกคน โห ไหมแพรวาสวัสดี อันยอง เทนนิสลาสวัสดี เฮ้ย เพื่อนผมมาเยอะอยู่นะ เหมือนนัดกันมา คือ นี่คือเพื่อนผมแบบนัดกันมาเลยเนี่ย กล้ามเท่าหัวเด็กแย้ว เลยเหรอ Hello สู้ครับ ก็เอาจริงๆ ใกล้แล้วนะทุกคน ห้าทุ่มครึ่งนะ ไปดูกันได้นะ ซีรีส์อัพโหลดนะครับ วันนี้อัพโหลดก็มาตอนแรกนะทุกคน อย่าลืมไปดูกันนะครับ เออ พี่มิกสวัสดีครับ ก็พรุ่งนี้คือจริงๆวันนี้คือพรุ่งนี้รถอาจจะมีเอารถมีงานเช้าแล้วรู้สึกเอารถเอารถนอนนอนดึกตื่นเช้ามาหลายวันเอารถจะดูซีรีส์วันนี้เท่าที่ไหวนะทุกคน ก็ถ้าพรุ่งนี้ไม่ไหวยังไง เอ้ยถ้าคืนนี้ไม่ไหวยังไงเอารถว่าพรุ่งนี้รถอยากมาทำ react ครับ เอารถอยากมาทำ react ดูซีรีส์ อี พี สามของรถก็ใครที่อยากดู react ไปพร้อมกับรถหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดูคืนนี้นะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันครับพรุ่งนี้เราจะทำ react นะครับใน Twitch ก็จะดูย้อนหลังนะครับ วันนี้เพลียมากเลยพี่มิก วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ พี่มุตาสวัสดีครับ แอดมิน แอดมิน A Time ก็มา เอ อาร์ A Time ก็มา คือมาสุดพี่นัทสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ก็วันนี้ก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็ก็เหนื่อยครับ แต่ว่าเราก็ได้ทำคอนเทนต์ นะครับ ให้ทุกคนได้รอดูติดตามกัน ก็ เดือนนี้เป็นเดือนมีนาเป็นเดือนแห่งความสุขนะครับ บอกเลยว่ารอดูนะครับ จากไม่ว่าจะเป็น LAZiCON หรือว่าจะเป็น ซีรีส์ OurDays รักได้ไหมนะมียิ้มเองก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็รับรองว่าเดือนมีนานี้นะครับ ได้เห็นพี่เซนต์ได้เห็นออฟโรด LAZiCON นะครับ แน่นอนคือได้เห็นทั้งเดือนเต็มๆเดือนเลย ใช่ดึกมาหลายวันแล้วพี่มิก ไหวก็ ไหวก็ไปนอน <laughs> พี่เอิร์ธสวัสดี ครับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับติด hashtag OurDays อี พี สาม Day Me S ด้วยนะครับ ก็ให้กำลังใจพวกเรานะครับ A Time ยี่สิบหก แล้วก็ อย่าลืมนะครับ มาปั่น hashtag กันรถจะได้ตามอ่านนะครับ มีสอบครับ เออช่วงนี้ที่เอารถหายหน้าหายตาไปหลายไปไปนาน เพราะว่าเอารถมีสอบด้วยมีถ่าย รายการด้วย แล้วก็ หลายๆอย่างมากเลยครับ ก็ นั่นแหละครับทุกคนก็วันนี้เราก็จะรอดูซีรีส์นะครับ OurDays ครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดอยากให้ดูในทีวีนะครับ อยากให้ดูสดเลย เพราะว่าจะได้เมาส์มอยกันใน แท็กนะครับ แฮชแท็กใน Twitter ก็คือ OurDays มี S นะครับ อี พี สาม นะ ก็ไปคุยกันเยอะๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอ่านแท็ก พรุ่งนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูวันนี้นะ สมมติยังไม่ได้ดูวันนี้ แต่จริงๆก็อยากให้ดูวันนี้แหละ ถ้าไม่ไม่ได้ดูวันนี้ก็พรุ่งนี้รถก็จะมีทำ React นะ ดูไปพร้อมกับเอารถได้ผ่าน เอ เอส Play นะ ก็มาดู React กันใน Twitch นะ upload underscore เค ที พี สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Twitch คืออะไร Twitch ก็คือแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะครับ ก็ ก็นั่นแหละครับ รอดูกันเลยครับผม พี่แอมสวัสดีครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวมากี่โมงมา Twitch กี่โมงเราจะอัปเดตใน Twitter แล้วก็ Story ไอ จี นะครับผมรอติดตามกันเลยนะครับว่าเราจะได้มากี่โมง ครับผม ซีรีส์อยู่ช่องวันสามสิบเอ็ดครับ ใช่ดูวันนี้ก่อนนะแล้วก็ไปดูพร้อมกันอีกรอบนะครับใน Twitch นะครับผมก็ดูไปพร้อมกันกับรถได้เพราะว่า ใน เอ เอส จริงๆอยากให้ดูย้อนหลังนะทุกคนแบบดูไปสองแพลตฟอร์มพร้อมกันเลยไม่ว่าจะเป็น ทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็เป็น เอ เอส Play เพราะว่าด้วย Airtime ที่มันเยอะกว่าแล้วก็เนื้อเรื่องคอนเทนต์บอกเลยว่าจะเต็มไปเยอะแน่นอน ก็ไปรอดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้คือวันนี้รถใช้เสียงทั้งวันแล้วพรุ่งนี้รถก็มีต้องใช้เสียงอีกวันนี้รถขอแบบพักคอก่อนนะทุกคนวันนี้รถ ไปถ่ายรายการมาวันนี้ใช้เสียงทั้งวันเลย นะครับก็นั่นแหละมาฝากแค่นี้แหละครับพรุ่งนี้นะครับเอ้ยคืนนี้นะอย่าลืมดูนะห้าทุ่มครึ่งอีกสี่สิบนาทีแล้วอ่ะ มาดูกันนะครับในช่องวันทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะแล้วก็ เล่น แฮชแท็ก OurDays รักได้ไหมนายไม่ยิ้มสำหรับใครที่ดูไม่ทันก็อย่างที่บอกนะครับดูพรุ่งนี้พร้อมกับโหลดได้ใน Twitch ก็สำหรับวันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอเนาะให้หายที่คิดถึงนะครับ พอหอมปากหอมคอให้หายคิดถึงก็วันนี้ก็ มาไลฟ์เท่านี้ครับก็ไว้เจอกันนะครับทุกคนฝันดีนะครับดูซีรีส์ด้วยนะ บ๊ายบาย